รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเรามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะเลิกงามยามดีเจอกับเราสองคนอีกแล้วด้วยนะคะ
ครับผม โอ้โห ฤกษ์ดีสีมงคลครับพี่น้องชาวไทยเออ
สีมงคลเลยเหรอ <laughs> ต้อนรับเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีด้วยค่ะ
เป็น
เย
กับ้เราสองคนนะฮะ วีเจสวยหล่อนะครับกับผมวีเจโกซ่านะฮะหนุ่มล้านลานหน้าไม่หล่อมีดีที่อารมณ์ครับผม
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็รวมถึงวีเจอ้อนพานิตานะคะกลับมาประจำการหน้าที่ตรงนี้ที่เดิมแล้วด้วย
ใช่ นอกจากว่าพวกเราสองคนนี่นะจะมีดีอยู่ที่อารมณ์นะครับเราก็ยังมีหนี้สินล้นตัวด้วย
ค่ะ อันนั้นคนเดียวไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
อะไรแหมอันไหนที่ดีเนี่ยแบบว่ารับร่วมนะ
ก็มันเป็นเรื่องจริงไงไม่มีหนี้มีสินอะไรเป็นคนดีใช่
จริงมาจริงมาไม่มีจริงเหรอ
อืม
ลองมีดูไหม
อย่าเลย
เราจะรู้ว่ารสชาติเนี่ยของชีวิตเป็นอย่างไร
ไม่อยากให้พี่โก้เป็นไอดอล
นะครับอ้าวเริ่มต้นชั่วโมง
<laughs> ค่ะ
อ่าช่วงแรกของเรานะครับเราก็มีสิ่งดีๆเนี่ยนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
อ่า ใช่แล้ว
อ่าสำหรับตอนนี้เราอยากจะแนะนำนะสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟังเพลง
ค่ะ โอ
นะครับผมนะฮะ
้
หลายคนเนี่ยก็ชอบแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบลูกทุ่งบางคนชอบอ่าเพื่อชีวิตบางคนแบบชอบฟังสบายๆพี่ชอบทุกแนวแล้วแต่อารมณ์
ค่ะ อือหือ แล้วพี่โก้ชอบแบบไหนคะ อ๋อเห็นร้องแต่หมอลำทุกวันเลยไม่เปลี่ยนบ้างเหรอ
แล้วแต่ช่วงเวลา <laughs> ก็มันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> จะให้ทำยังไม่ใช่
จะให้เป็นยังไง แซวแซวแซวนะไม่รู้
แซวแซวพี่เขาอยู่ข้างนอกนะ <laughs> ตากล้องยิ้มเลยทีเดียวนะคะ
อะไร นะครับผมนะฮะก็อยากจะแนะนำนะฮะใครที่ชื่นชอบนะฮะในการฟังเพลงก็แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
อ่า นะครับผมนะฮะกับธนบุรีเอฟ
อือหือ
เอ็ม นะครับผมนะก็สามารถเข้าไปได้ที่ไหนครับผม
ที่ Play Store นะคะเข้าไปเลยทำการดาวน์โหลดไปเลยนะคะพิมพ์คำว่าธนบุรี
ครับผม
เอฟ เอ็ม
อ่า
แค่นี้เองนะคะก็จะได้มาเขาเรียกว่ามาเขาเรียกว่าความสุขอยู่ในมือถือของคุณแล้วล่ะนะคะ
ใช่ฮะ โหลดหนึ่งแถมสามครับ
สามอะไรคะ
สามคลื่น
สามคลื่นวิทยุเลย
ใช่นะครับคลื่นแรกในใครที่ชื่นชอบในส่วนของลูกทุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อชีวิตนะครับผม
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำนะครับผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นลูกทุ่งจ๋าเลยนะครับสายยันขายใจใครจะซื้อ
อ่า ค่ะ ใครจะซื้อ <laughs> พอแล้ว
อ่า
อันนะคะหรือจะเป็นเพลงแนวสตริงนะคะเป็นเพลงไทยสากลนะคะเพลงไทยเพลงเทศก็หาฟังได้ที่คลื่นเพลงเก้าแปดจุดห้า
อ่ะ ครับผม อ่ะ
เอฟ เอ็มเพลงเพราะไม่ใช่เล่น
ชอบชิวๆชอบชิว
ชิวๆใช่ไหมต้องนี่เลย แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
ๆครับผมนะฮะอ่ะก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันแล้วก็รวมไปถึงทางทีวีออนไลน์นะครับผมนะ
อืมนะคะ ของเรานี่เอง
ใช่นะตอนนี้มีหลากหลายรายการนะครับนะฮะสามารถที่จะไปเลือกชมกันได้นะฮะเพราะว่ามีหลายรายการไม่ว่าจะเป็นรายการชิมอาหารนี่
ค่ะ รายการอะไรนะ
ชิมอาหาร
ชื่ออะไรชื่อรายการ
พี่น้องซัดแหลก
โอ้โห
นะครับคือแบบความสุภาพไม่มีอ่ะรายการเนี้ย
ฮะจริงเหรอ
ต้องไปดูครับ <laughs> ว่าชิมแบบไหน
<laughs> แล้วก็
นะครับผม
แล้วก็รวมถึงรายการทนายขออาสาด้วยไฮไลท์อยู่ที่ละครสั้นเลย
อ่าเป็นรายการที่ ใช่ครับเป็นรายการอ่าที่รายการกฎหมายที่ผมเชื่อได้ว่าในเมืองไทยอ่ะน่าจะทำเป็นครั้งแรก
สร้างสรรค์สังคมด้วย
ใช่นะครับเพราะว่าจะมีละครสั้นนะครับแนว comedy นะครับที่
ดราม่าเป็นบางที
อ่าเป็นบางครั้งนะครับผมนะฮะอ่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการ
รายการอะไรคะพี่
ที่จะเพิ่มมาเร็วๆนี้กับอ่าสุภาพบุรุษหวานแหววอื
อ่าฮะ อ่าเขามีจุฑาเทพไปแล้วแต่ของเราอะหวานแหววเลย
ม ใช่นะฮะเพราะว่ารายการนี้เนี่ยเขาคัดพิธีกรมาโดยเฉพาะ
ถูกต้อง
หล่อขั้นเทพสเต็ปโดนใจ
คันเทพ <laughs> ขนาดนั้นเลย
นะครับผมอ่ะก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันนะฮะสำหรับรายการดีๆในส่วนของทีวีออนไลน์นะครับแล้ววันนี้เราก็มีศิลปินที่จะมานั่งพูดคุยกับเราณตรงนี้ณที่แห่งนี้ครับผมนะฮะอ่า
ถูกต้อง ค่ะ ที่พักใจ นะคะ <laughs> เอาเป็นว่านะศิลปินของเราในวันนี้จะเป็นหนุ่มนะคะหล่อนะคะ
ครับผม
มีเพลงดีๆมาฝากเราด้วย
ครับผมนะฮะโอ้โหเสียงนี่สุดยอดจริงๆถ้าอยากจะหลายๆคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นแล้วแหละว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะครับอยากจะส่ง
ให้พี่โก้เชิญเลยดีกว่า
เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกับเราก็ได้นะครับทาง
อืม
สี่แปดตองหนึ่งสองห้า นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพี่หนุ่มณัฐพลครับ
เย้
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
เชิญันั่งค่ะ
บ เชิญนั่งครับผมนะฮะ ก่อนอื่นถามความรู้สึกนะครับที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเราวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาแล้วก็อบอุ่นมากๆครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมกับอ่าพี่ๆน้องๆทีมงาน
อื
ค่ะนะคะ
นะครับผม
เมื่อสักครู่ก็ไปสัมภาษณ์ทางวิทยุมาแล้วด้วย
ม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็น่ารักแฟนเพลงแฟนคลับโทรเข้ามาน่ารักมากๆ
อ๋อ
ครับผม
ครับผมให้กำลังใจ
อืม
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมฮะที่มารายการ
ครั้ง ครับครั้งแรกครับ
ของเราอืมนะครับผม
ครั้งแรกด้วยนะคะ ก็เหมือนพี่ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อันนี้หนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังยังไม่รู้จักนะพี่หนุ่ม
<laughs> ครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักให้แบบว่า
ใช่แล้ว
รู้จักกันแบบลึกซึ้งเลย
อือหือ
นะครับเริ่มตั้งแต่แรกเลยพี่นะครับอ่าประวัติความเป็นมาของพี่หนุ่มเนี่ยฮะเป็นคนจังหวัดไหนเออ
ครับผมก็จริงๆแล้วหนุ่มณัฐพลเป็นคนจังหวัดอ่าปัตตานีครับผม
คนใต้
อ๋อ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เอ
อ๋
เป็นคนใต้นี่เองนะคะก็แล้วชื่อนะคะหนุ่มเนี่ยชื่อจริงหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วชื่อจริงชื่อธนากรครับผมชื่อหนุ่มณัฐพลนี่เป็นชื่อในวงการ
ณัฐพล อ๋อ
อื
ครับผม
ม
อืม
จริงๆแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีอีกชื่อหนึ่งคือกนกพลพลชนะตั้งแต่อัลบั้มชุดที่หนึ่งครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าก็มีผลงานที่ผ่านมาแล้วด้วยเหมือนกัน
อืม ครับผม
ครับผมใช่
นะคะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในเรื่องของการร้องเพลงอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่ใช่นะครับเพราะว่าพี่มีโอกาสได้ไปชม เอ็ม วี แล้วนะครับอื
อ่า
ม
เป็นไงครับชมแล้ว
เสียงเสียงหวานมาก
เสียงหวานมากเลยใช่ไหมอืม
เออหนุ่มใต้เสียงดีนะครับผมเดี๋ยวให้พี่เล่านิดนึงนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่วงการเนี่ยเข้ามาสู่วงการเพลงได้อย่างไร
ครับผมก็ตอนนั้นก็คือหลังจากที่เรียนจบครับผมก็
ครับ
อ่าไป อ่าประกวดร้องเพลง
ครับ
ครับผมแล้วมีวันหนึ่งได้ไปเจอกับท่านอาจารย์ธีรพันธ์ชูพินิจครับผมซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการที่นั่นครับผมแต่ว่าเวทีนั้นหลังจากที่ประกวดท่านก็เลยบอกว่าน่าจะไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมเราอาจจะยังไม่ได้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 ดีพอสมควรกับการร้องเพลงตรงนั้น
ครับผม ฮะ อืม อื
ครับผมก็เลยไปเรียนร้องเพลงกับท่านอยู่ประมาณปีหนึ่งครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้
ม โอ้โห
มาออกอัลบั้มชุดแรกตอนนั้น
อืม
อื มก็อยู่ในสังกัดนั้นเลยหรือเปล่าเอ่ย
อ่าตอนนั้นยังเป็นทำเพลงขึ้นมาแล้วก็วิ่งงานเองอยู่ครับผมตอนนั้น
อ๋อก็คือทำเองด้วยอะไรประมาณนี้
ทำเองครับผมแล้วก็วิ่งงานเองโปรโมทเองทั้งหมดในชุดแรกครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่เราแบบว่าได้มาเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำเองด้วย
ครับผมก็ตอนนั้นก็คือลองผิดลองถูกกับวงการลูกทุ่งตรงนี้ทั้งเรื่องเพลงแล้วก็การโปรโมทด้วยครับผมก็ตอนนั้นก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
พี อาร์ ให้ก็วิ่งงานต่างจังหวัดให้อะไรให้ก็ถือว่า
ครับผม
ได้ระดับหนึ่งครับกับอัลบั้มชุดตรงนั้น
อื
ครับ
ครับผมเอาเป็นว่าน้องอ้อนเดี๋ยวเราเนี่ยพักเบรกไว้ตรงนี้ก่อน
ม ค่ะ อ่าดีเลย
นะครับนะฮะแต่ถ้าใครที่ชมรายการของเราอยู่นะฮะอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยมาทักทายพูดคุยกับนักร้องหนุ่มหล่อของเรานะฮะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ทาง
ค่ะ
สี่แปดตองหนึ่งสองห้าเอาละไว้ช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ครับ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ ห้า โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพันจะภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับ พีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจกรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจตาล พีเจโบ พีเจเจเป้
พีเจนิก พีเจบุ๊คครับ พีเจบอสครับ
พีเจปุยฝ้าย พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อต พีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับ พีเจแบรี่
พีเจแมนครับ พีเจบารี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูค่ะ
พีเจซัน
แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง และเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่น สามคลื่น สามสไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรีของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย
คนธนบุรี
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาอยู่กับเรายังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับพี่หนุ่มณัฐพลด้วยเพราะว่าในช่วงเบรกที่แล้วเรายังคุยค้างกันอยู่นะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มถามในเรื่องราวของการเอ่อชื่นชอบการร้องเพลงก่อนละกันนะคะพี่หนุ่มเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองชื่นชอบร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่เอ่ย
อืม
ครับจริงๆแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยสมัยอยู่ต่าง
อืม
อืม
จังหวัดตอนนั้นครับก็มีอ่าคุณแม่เนี่ยชอบพาไปดูวงดนตรีลูกทุ่ง
อืม
อ่
ครับผม
ที่งานวัดครับก็เลยปลูกฝังตั้งแต่นั้นมาครับผมแล้วก็
า
อืม
เลยสมัยนั้นน่ะอ่าการร้องลูกทุ่งเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่เชย ครับผมก็เลยต้องแอบมาตลอดเลย
ครับผม
ไม่ต้องแอบ
ครับผม
ครับผม
ด้วยเหรอคะ
เออ
<laughs> อายเพื่อนเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่จะเป็นร็อกสตริงกันหมดเลยครับผม
อ๋อ
อืม
ก็มีโอกาสเข้ามากรุงเทพอะเราก็เลยแอบร้องช่วงนั้น จำได้ไหมครับช่วงนั้นจะมีสมศรี เพลง
อืม
อืม
สมศรีสมัยนั้นน่ะ มันเริ่มดังขึ้นมาในวงการลูกทุ่งก็เลยเริ่มฝึกอีกทีหนึ่งตอนนั้น
ครับผม อืม
ครับผมก็เลยอ่าหลังจากที่เรียนจบมาปุ๊บก็เลยเริ่มเริ่มที่บอกว่าเริ่มประกวดร้องเพลง
อืม
ก็เลยตอนนั้นเริ่มเปิดขึ้นมานิดนึงครับผม
อืม ครับผม
อืมก็มีโอกาสได้
ก็ลูกทุ่งก็เริ่มหันเข้ามา
อ๋อมีโอกาสได้ไปประกวดในหลายๆเวทีด้วยเห็นบอกไว้ใช่ไหมที่ไหนบ้างเอ่ย
อืม ใช่ครับ ครับ ก็มีดอนเมืองตลาดใหม่ดอนเมืองครับผมแล้วก็มีตั้งโกเสนธนบุรี
ครับผม
อื
ครับผม
ครับผม
ม
อืม
นะคะต้องเลยต้องบอกว่านะการันตีด้วยเวทีการประกวดมาแล้ว
ใช่นะครับผมนะฮะกว่าใช้ใช้เวลานานไหมครับหลังจากที่เราเป็นนักร้องประกวดแล้วมาเป็นศิลปินอย่างเต็มตัว
ครับผมก็อยู่ในช่วงระยะเวลาคือหลังจากตรงนั้นน่ะได้เจอกับท่านอาจารย์ธีรพันธ์
ครับ
ค่ะ
ท่านก็เลยให้เรียนร้องเพลงแล้วก็ประมาณปีหนึ่งครับแล้วก็ได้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 ลองทำเพลงชุดแรกเลย
ผม โอ้โห ครับผม
อืม
คือคือคนเราเนี่ยกว่าจะมาเป็นศิลปินเนี่ยยากน้องอ้อน
ค่ะ
คือในสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะถามก็คือว่าไอ้คนเราเนี่ยมันจะมีท้อก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเรียนร้องเพลงแล้วเหมือนแบบต้องใช้เวลาบางทีต้องแบบโดนทดสอบความอดทนอะไรอย่างเงี้ยมีท้อไหมฮะกว่ากว่าที่จะมาเป็นศิลปินในวันนี้
ครับผมก็มีมีท้อค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็อ่าหลังจากที่ได้ออกเพลงแล้วเนี่ยวิ่งโปรโมทวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยครับผมตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย
ครับผม ครับผม
อืม
ครับผม
พอสมควรเหมือนกันครับผมก็มีท้อแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราอยากทำมัน
ครับผม
ทำให้มีกำลังใจตรงนี้มาก
ค่ะนะคะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาย้อนนิดนึงแล้วกันนะคะอยากให้พี่เนี่ยนะคะร้องเพลงสักนิดนึงในเอ่อเพลงที่เราใช้ประกวดกันบ่อยๆบน
ครับผม
อืม
เวที
อืม
มีไหมคะเพลงแบบประจำตัวเพลงโปรดเลย
ใช่
ครับสมัยนั้นก็จะเป็นร้องเพลงของพี่รุ่งสุริยาครับผม
อืม
อ่าเพลงอะไรนะตอนนั้น อ่าวอนพ่อตากสิน
อ๋อเพลงนี้ร้องยากนะเสียง
อ๋อ
ร้องยากมากครับตอนนั้นเดี๋ยวนะจำเนื้อไม่ได้
สูงมาก
<laughs> นานมาก
คน ธนบุรี
อ๋อครับ
อ่า
อืม
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า นะคะงานเสียงโอเคอยู่
นานนานมากๆครับผม
นานมากๆเลยนะคะ
นานมากๆครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นเพลงที่นักร้องประกวดเนี่ยนำมาประกวดเยอะแล้วก็เป็นเพลง่ที่ยากนะครับผม
ใช
ใช่ครับ
นะฮะ อืม
อืม
รายละเอียดต้องเก็บหมดนะครับณณตอนนั้น
ใช่
ต้องเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
ต้องเป๊ะมากๆครับผมแล้วค่อน
ครับผม
นะคะ
ข้างเสียงจะสูงด้วย
เออใช่ถูกต้องนะคะอาจจะมาถึงนะตอนนี้นะคะก็มีเอ่อเพลงใหม่ๆมาฝาก
ใช่
ครับผม
ด้วย
ครับผม
นะคะชื่อเพลงว่า
ครับ อ่าแม่รับไม่ได้สะใภ้รอยสัก
อ
แม่รับไม่
ชุด
ืม
ได้สะใภ้รอยสักเลยนะคะ
ล่าสุดครับ
ใช
ครับ
เป็นซิงเกิลหรือว่าเป็นเต็มอัลบั้มเอ่ย
่
อ่าเป็นทำออกมาซิงเกิลครับผม
เป็นซิงเกิลเป็นซิงเกิล
ครับผม
ครับปล่อยออกมาก่อนใช่ครับผมปล่อยมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมีซิงเกิลที่สองออกมาแล้ว
เดียวอืม อ่านะคะ
ครับผมตอนนี้อยู่ในสังกัดอะไรเอ่ย
การันตีมิวสิกครับผม
ครับผม
การันตีมิวสิก
ครับในสังกัดก็จะมีพี่อมพรแหวนเพชรครับ
อืม
ค่ะ
เป็นเบอร์แรกแล้วก็ตามด้วยผมเป็นเบอร์ที่สอง
อ
ครับ
อืมนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆหนุ่มคนนี้ของเรานะคะเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราวของซิงเกิลแรกสักนิดนึงนะคะเนื้อหาของเพลงเป็นประมาณไหนเอ่ย
ืม ใช่ฮะ ครับผม ฮะ
ประมาณจริงๆแล้วถ้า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 มองว่าแม่รับไม่ได้
ครับผม
ครับผมอ่าช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่ใส่สะพายรอยสักเข้าไปทุกคนมาถามให้ทำไมแม่ถึงรับไม่ได้
ครับผม
อ่า
เป็นตุ๊ดหรือเปล่าอะไร
ค่ะ
อ่า
<laughs> ครับผมก็เลยมาใส่สะพายรอยสักเข้าไปก็คือว่าคนแต่งเพลงเนี่ยอ่าเขากลับไปที่ต่างจังหวัด
ครับผม ครับ
แล้วพอดีมีอ่าคนข้างบ้านเนี่ยหนุ่มข้างบ้านเนี่ยเอาแฟนสาวกลับไปแล้วแฟนสาวคนนี้สักเต็มหลังทั้งตัวเลยครับสักหมดเลย
อ๋อ
ครับ
ทุกจุดที่สำคัญในตัว
ทุกจุดเลย
โอ้โห
แม่แม่ก็เป็นหัวโบราณนิดหนึ่งก็คือรับไม่ได้ถ้ามีลูกสะใภ้อย่างนี้ครับ
อืม
แสดงว่าเป็นแบบว่าสะใภ้ยากุซ่าเลยอะ
ครับ
มาแบบว่าโอ้โหเต็มตัวเลยนะ
สักมังกรเนี่ยเต็มหน้าท้องเลย
สักมังกร
อืมเพราะว่า
ครับแม่ก็บอกรับไม่ได้
ครับผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูในวีเหมือนกัน
ครับ อ่าครับผม
ค่ะ
นะฮะก็สนุกสนานนะฮะเป็นแนวเพลงสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพลงเต้นได้มีจังหวะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่จะเน้นไปทางเพลงอ่าสนุกสนุกเพลงเร็วครับ
ครับผม ขอถามพี่หนุ่มนิดนึง
อืม
ครับ
นะฮะโดยส่วนตัวนะครับผมชอบผู้หญิงมีรอยสักไหม
จริงๆแล้วอ่าอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ <laughs> อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ครับจริงๆแล้วผมไม่ไม่ซีเรียสกับตรงนี้ผมว่ามันสักเพื่อศิลปะความสวยงาม
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
ก็คือมองแบบเป็น art art เป็นศิลปะอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ แต่แต่อย่าเยอะอย่าเยอะ
แต่เยอะแต่ถ้าเต็มตัวมาแบบนี้โอเคไหมคะมาแบบเต็มตัว
<laughs> ไม่ไม่โอเคครับอย่าเยอะเหมือนในเพลงนะครับในเพลงก็คือจะมี
ไม่โอเค อ๋อ
อืม
ทั้งทั้งหลังทั้งด้านหน้าทั้งหมดเลย
อื
อืมแต่ต่างกับพี่นะแม่พี่จะมีข้อจำกัดอยู่สองข้อ
ม ข้ออะไรบ้างคะ
หนึ่งผู้หญิงคืน
ครับ
สอง ก็มีนี่
ฮะ
ผู้หญิงคือรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบ
มี
เออเพราะ
เพราะว่ากลางวันเป็นผู้ชาย
อ๋อ
เออ
ขอบคุณมากค่ะพี่โก้นะ
<laughs> แล้วเต้นกินลำกินนี่รับไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ลองคิดดูว่ากินธรรมดาก็ยังหกเลยอ่ะเต้นไปด้วยกินไปด้วย
อ๋อเต้นด้วยกินด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เต้นไปด้วยกินไปด้วย
เออ
ขอบคุณมากไม่ต้องพูดก็ได้มุกนี้ แล้วก็หลงตั้งใจฟังนะมาแบบว่าเป็นทางการเลยทีเดียว
เออ หมกหมก
นะคะ
ครับผมอ่ะอย่าถามถามเรื่องเพลงต่อนะครับแล้วมีอีกหนึ่งซิงเกิลนี่ซิงเกิลอะไรครับผม
อ่า
เป็นเพลงช้าครับ
ครับผม
ชื่อเพลงผู้ร้ายปากแข็ง
ผู้ร้ายปากแข็ง
ผู้ร้ายปากแข็ง
ยังไงครับผมพอเล่าให้ฟังนิดนึง
คือประมาณเหมือนกับว่าผู้ชายคนหนึ่งไปรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่กล้าบอกรัก
ครับ
ครับผมอ่าไม่กล้าบอกเขาจนกระทั่งผู้หญิงคนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งมาจีบ
ครับผม
ถึงเต็มอ่าถึงจำใจต้องยอมบอกเพราะว่าความอายครับผม
อื
อื
ม
อายที่ไม่กล้าจะบอกรักผู้หญิงคนนั้น
ม
ครับผม
ค่ะแล้วระหว่างเพลงเร็วกับเพลงช้าพี่หนุ่มถนัดร้องแนวไหนมากกว่ากันคะ
อ่าของพี่จะถนัดเพลงเร็วมากกว่า
เพลงเร็ว
อ
ครับผมครับ
มากกว่า อืมเพราะว่าไม่ไม่ต้องแบบใช้เอ่อเทคนิคอะไรมากมายหรือเปล่า
ืม อืม
ใช่อาจจะเป็น
ร้องสบายๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่สบายๆแล้วเราก็จะเน้นไปทางเต้นด้วย
อืม
นะครับผม
อืม
มีเต้นโชว์ด้วยมีไปเรียนเต้นเพิ่มเติมไหมคะ
อ่า ก็มีเพิ่มเติมครับเพิ่มเติมที่ไปเรียนเต้นก็คืออ่าชุดนี้ก็จะมีทั้งอ่าดีไซน์เรื่องท่าเต้นแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเองด้วย
ครับผม
โอ้แม่
โอ้โ
<laughs>
ลูกนี้นี่ดีไซน์เองเลยทีเดียว
ห ใช่นะครับ
อ่าประมาณ
นะคะ
ผมอ่ะเดี๋ยว
นั้นครับ
อ่ะ
ต้องถามนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยพี่จะดีไซน์ให้ผมแต่งประมาณไหน
จะดีเหรอ
<laughs>
เอาละเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมา
ค่ะ
ครับ
พูดคุยกับหนุ่มคนนี้อยู่นะครับกับพี่หนุ่มณัฐพลนะครับเอาเป็นว่าพักเบรกกันสักครู่ครับ
ค่ะ
สา เรารักสานะ
ครับสวัสดีครับเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งกับดีเจแมทธิวอาร์ตนะฮะเอาว่าไงครับของเพลงใครดีครับเพลงผู้ร้ายปากแข็งใช่ไหมครับได้นะฮะแฟนทางบ้านก็ขอมาแล้วนะสำหรับหนุ่มณัฐพลครับกับเพลงผู้ร้ายปากแข็งนะครับ
จะทำอย่างไรในเมื่อหัวใจไม่กล้าบอกรัก เรามันผู้ร้ายปากหนักคำว่ารักพูดยากพูดเย็น ใกล้เกลือกินด่างบ้านห่างแค่ทางหนึ่งเลน บอกรักช่างยากแสนเข็ญ ซ่อนเร้นได้เพียงในใจ จะทำอย่างไรในเมื่อหัวใจแอบไปคิดถึง ห่างไกลเขาเพียงวันหนึ่งกลับคิดถึงทุกวันรำไป เหมือนโดนมนต์สั่งให้มารักเธอหมดใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร กับใจที่มันอ่อนแอ แอบหึงหากใครทำซึ้งกับเธอ ใจเตือนเสมอ รักเธอจงอย่ายอมแพ้ เห็นบางเวลาใครมาเอาใจ take care เจ็บในดังใจเป็นแผล เฝ้าแลแสนทรมาน จะทำอย่างไรในเมื่อหัวใจมันร้องเรียกหา รีบบอกรักเลยดีกว่า มัวรอช้าคงไม่ทันการ เพราะมีคู่แข่ง คอยแซงจีบเธอทุกวัน ปากที่เคยแข็งวันวานจะเอ่ยคำหวานทุกวันทุกคืน
สา คือ คือว่าเรา
แอบหึงหากใครทำซึ้งกับเธอ ใจเตือนเสมอ รักเธอจงอย่ายอมแพ้ เห็นบางเวลาใครมาเอาใจ take care เจ็บในดังใจเป็นแผล เฝ้าแลแสนทรมาน จะทำอย่างไรในเมื่อหัวใจมันร้องเรียกหา รีบบอกรักเลยดีกว่า มัวรอช้าคงไม่ทันการ เพราะมีคู่แข่ง คอยแซงจีบเธอทุกวัน ปากที่เคยแข็งวันวานจะเอ่ยคำหวานทุกวันทุกคืน
สา เรามีเพลงอยากให้สาวฟังสักเพลงอ่ะ
จะทำอย่างไรในเมื่อหัวใจไม่กล้าบอกรัก เรามันผู้ร้ายปากหนักคำว่ารักพูดยากพูดเย็น
สา เรามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับสามานานแล้ว คือว่าเราไม่รู้สึกกับสาแบบเพื่อนนะ แต่ว่าเรา
ประโยคต่อไปอ่ะ ขอฟังเสียงแล้วก็เห็นหน้าคนพูดได้ปะ
สา เรารักสานะ สาเป็นแฟนกับเรานะ เป็นแฟนกับเรานะสานะ
ไม่ ไม่ปฏิเสธต่างหากล่ะ
จริงเหรอสา
จะทำอย่างไรในเมื่อหัวใจมันร้องเรียกหา รีบบอกรักเลยดีกว่า
หายใจไม่ออกแล้ว
มัวรอช้าคงไม่ทันการ